ในอาณาจักรแห่งนี้การเกิดมาเป็นทายาทของกษัตริย์หมายถึงอำนาจและสิทธิ์เหนือทุกสิ่ง ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นลูกของนางสนมผู้ไร้สถานะที่แท้จริง นั่นคือชีวิตของไอริสอเด็กสาวผู้ถูกเลี้ยงดูในเงามืด ไม่ได้รับความรักจากพ่อไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องไอรีเติบโตมาในปราสาทอันเยือกเย็นหัวใจของเธอแข็งแกร่งดุจหิน เพราะความโหดร้ายของชีวิตที่ต้องเผชิญ เสียงฝีเท้าของคนรับใช้ดังมาจากทางเดินยาวก่อนที่ประตูห้องจะถูกเปิดออกอย่างไม่สุภาพ คุณหนูไอริส พระราชาสั่งให้ไปพบ คนรับใช้กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไอรีพยักหน้าเบาๆแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้เก่าตัวหนึ่งเธอสวมชุดเรียบง่ายเหมือนที่เคยใส่มาตลอดชีวิต ไม่ได้มีเครื่องประดับใดๆที่บ่งบอกถึงความเป็นทายาทกษัตริย์ในสายตาของคนทั้งปราสาทไอรีสเป็นเพียงเด็กสาวไร้ค่าผู้ซึ่งไม่สมควรจะมีสิทธิ์ในบัลลังก์ ห้องโถงของราชวังใหญ่โตและหรูหราเหมือนกับที่เธอเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแต่ครั้งนี้มันกลับรู้สึกเย็นชามากกว่าเดิมพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดและดวงตาที่มองเธอด้วยความไม่ไว้วางใจ เจ้าคงรู้ดีว่าทำไมข้าถึงเรียกเจ้ามาพระราชาเอ่ยเสียงดังโดยไม่ให้โอกาสไอรีสได้กล่าวคำใด เธอเงียบและพยักหน้าเล็กน้อยรู้สึกได้ถึงสายตาของพี่น้องทั้งหลายที่มองมาอย่างเย้ยหยันจากสองฝั่งของห้องโถง สงครามกำลังจะเกิดขึ้นพระราชากล่าวต่อข้าจำเป็นต้องส่งทายาททั้งหมดไปต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตนเองและนั่นรวมถึงเจ้า คำพูดนี้ทำให้หัวใจไอรีสหยุดเต้นชั่วครู่ไม่มีใครคาดหวังว่า เธอจะถูกส่งไปในสงครามพี่น้องของเธออาจจะมีความสามารถในการต่อสู้และวางแผนแต่เธอเป็นเพียงเด็กสาวผู้ไร้สิทธิ์ไร้ประสบการณ์ ข้าให้โอกาสเจ้าพระราชากล่าวต่อดวงตาสีดำของเขาสบตาเธออย่างแน่วแน่ เจ้าจะพิสูจน์ว่าตนเองมีค่าพอที่จะยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องหรือเจ้าจะหายไปตลอดกาลจากอาณาจักรนี้ เสียงหัวเราะของพี่น้องดังขึ้นในห้องไอรีสเงียบไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากปากของเธอ แต่ในใจของเธอนั้นเริ่มมีประกายไฟเล็กๆจุดขึ้นมา หากเธอจะต้องพิสูจน์ตัวเองเธอจะพิสูจน์ว่าความยิ่งใหญ่มิได้ขึ้นอยู่กับการเกิดมาเป็นใครแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำในอนาคตของเธอหลังจากได้รับคำสั่งให้ไปสู้ในสงครามไอรีสรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่มันคือการเอาชีวิตรอดจากความโหดร้ายที่รออยู่ข้างหน้า เจ้าแน่ใจหรือว่าจะเข้าร่วมเสียงเรียบๆของลูเซียนหนึ่งในพี่ชายคนโตเอ่ยขึ้นเขามองไอรีสอย่างเยาะเย้ยขณะที่พี่น้องคนอื่นๆมองเธอด้วยสายตาดูหมิ่น เจ้าจะถูกฆ่าก่อนที่ศึกจะเริ่มเสียอีก ไอรีสไม่ตอบโต้เธอมองตรงไปข้างหน้ายืดหลังตรงและเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรเลยลูเซียนรู้ว่าเธอไม่สามารถต่อกรกับเหล่าทหารและนักรบที่มีประสบการณ์แต่เขากลับชอบความคิดที่จะเห็นเธอถูกขจัดไปจากเส้นทางการสืบทอดบัลลังก์ คืนนั้นไอรีสกลับไปยังห้องของเธอเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในปีกลับของวังเธอรู้ดีว่าการเตรียมตัวสำหรับสงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงต้องเริ่มต้นการฝึกฝนเสียแต่บัดนี้ เช้าวันต่อมาไอรีดไปยังลานฝึกที่เต็มไปด้วยนักรบจากหลากหลายชนชั้นบางคนเป็นทหารของอาณาจักรบางคนเป็นนักสู้รับจ้างที่ได้รับการว่าจ้างจากเหล่าขุนนางเสียงเหล็กกระทบกันดังก้องไปทั่วไอรีดไม่ได้สนใจสายตาที่มองเธอด้วยความสงสัยเธอมุ่งตรงไปที่ครูฝึกซึ่งเป็นชายร่างใหญ่ที่ถือดาบอยู่ในมือ ข้าต้องการฝึกไอรีดเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ครูฝึกชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาสงสัยเจ้าเด็กสาวตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะฝึกอะไรได้นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนแอ ข้าไม่ได้ขอคำแนะนำจากท่านไอรีดตอบด้วยสายตาแน่วแน่ข้าแค่ต้องการดาบ ครูฝึกหยุดชะงักไปชั่วขณะก่อนที่จะหัวเราะเสียงดังและโยนดาบไม้ให้เธอดาบนั้นหนักกว่าเธอคิดแต่เธอก็พยายามจับมันไว้ให้มั่น ถ้าเจ้าต้องการฝึกจริงๆข้าจะไม่ยั้งมือครูฝึกกล่าวพร้อมเดินเข้ามาหาเธอด้วยความเร็วที่คาดไม่ถึง ไอรีดพยายามตั้งรับแต่ด้วยการขาดประสบการณ์เธอถูกฟาดล้มลงกับพื้นทันทีความเจ็บปวดแล่นผ่านร่างแต่เธอไม่ยอมแพ้เธอลุกขึ้นมาอีกครั้งฝืนร่างกายที่อ่อนแรงและเผชิญหน้ากับครูฝึกอีกครั้ง การฝึกฝนของไอรีดดำเนินต่อไปหลายวันหลายคืนเธอล้มหลายครั้งถูกทำร้ายบ่อยครั้งแต่เธอก็ไม่เคยหยุดฝึกความมุ่งมั่นและความดื้อรั้นของเธอเป็นสิ่งที่ทำให้ครูฝึกเริ่มสังเกตเห็นถึงความแข็งแกร่งภายในที่เธอมี ในวันหนึ่งหลังจากที่เธอสามารถป้องกันการโจมตีของครูฝึกได้เป็นครั้งแรกครูฝึกหยุดชั่วขณะและมองเธอด้วยสายตาใหม่ เจ้าไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาเขากล่าวเจ้าอาจมีศักยภาพมากกว่าที่ข้าคิดไว้ แม้ร่างกายจะบาดเจ็บแต่หัวใจของไอรีดกลับรู้สึกถึงความหวังเธออาจจะไม่เก่งเท่าพี่น้องของเธอแต่เธอก็รู้ว่าตนเองสามารถต่อสู้เพื่อสิ่งที่ต้องการได้ สงครามที่รออยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของเธอและเธอจะไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดมือไป หลังจากที่ไอรีดได้รับคำสั่งจากพระราชาให้เข้าร่วมสงครามเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนี่คือโอกาสเดียวที่เธอจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองแต่การต่อสู้ในสนามรบไม่ใช่สิ่งที่เธอคุ้นเคย เธอเป็นเพียงลูกของสนมที่ไม่เคยได้รับการฝึกฝนใดๆอย่างแท้จริง คืนนั้นเธอนั่งอยู่ในห้องเล็กๆของเธอภายใต้แสงเทียนเล่มเล็กที่ริบหรี่คำพูดของพระราชายังคงดังก้องอยู่ในหัวไอรีด รู้ดีว่าเธอไม่สามารถสู้กับพี่น้องคนอื่นได้ด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียวแต่เธอมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่มีนั่นคือความอดทนและความกล้าหาญที่เกิดจากการต่อสู้ในเงามืดมาตลอดชีวิต เธอตัดสินใจที่จะไม่เสียเวลาในยามค่ำคืนที่คนอื่นนอนหลับไอรีดลุกขึ้นและเดินออกจากห้องเธอเคยได้ยินเรื่องของอาจารย์นักรบที่เก่งกาจซึ่งถูกเก็บไว้เป็นความลับในวังนักรบเหล่านั้นเป็นเงาในประวัติศาสตร์พวกเขาไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะแต่กลับเป็นที่ปรึกษาและผู้สอนศิลปะการต่อสู้ให้แก่ชนชั้นสูงบางคนในราชวงศ์ ไอรีดรู้ว่าถ้าเธออยากอยู่รอดและมีโอกาสในการสืบทอดเธอต้องหาพวกเขาให้เจอ ยามค่ำคืนที่มืดมิดไอริสลอบเข้าไปในปีกลับของวังที่ซึ่งเธอเคยได้ยินว่ามีคนฝึกศิลปะการต่อสู้เก่งกาจที่สุดของอาณาจักรซ่อนตัวอยู่หลังจากเดินทางผ่านทางเดินที่แคบและเมื่อเธอมาถึงหน้าประตูที่ปิดสนิทบนประตูนั้นไม่มีสัญลักษณ์ใดๆบ่งบอกถึงผู้ที่อยู่ภายในแต่ความรู้สึกของเธอบอกว่าเธอมาถูกที่แล้ว เธอเคาะเบาๆที่ประตูเสียงของไม้เก่าดังลั่นออกมาจากนั้นมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากภายในประตูถูกเปิดออกอย่างช้าๆปรากฏร่างของชายชราผู้หนึ่งในชุดเรียบง่ายดวงตาของเขาคมกริบแต่เต็มไปด้วยความสงบสุข เจ้าคือใครชายชราถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมไม่มีใครควรจะมาที่นี่ในยามนี้ ข้าชื่อไอรีดเธอตอบข้าคือลูกของสนมและข้าถูกส่งให้เข้าร่วมสงครามข้าต้องการฝึก ชายชราจ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจลูกสนมเจ้ากล้าที่จะมาในสถานที่แห่งนี้เพื่อขอฝึกหรือเจ้ารู้หรือไม่ว่าการฝึกนี้จะต้องใช้ทั้งจิตวิญญาณไม่ใช่แค่พละกำลัง ข้ารู้ไอรีตอบโดยไม่ลังเลข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอด ชายชราพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะหมุนตัวแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องลึกๆถ้าเช่นนั้นตามข้ามา การฝึกจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้ การฝึกของไอรีดเริ่มขึ้นทันทีที่เธอก้าวเข้ามาในห้องนั้นมันไม่ใช่การฝึกฝนแบบธรรมดาที่เธอเคยจินตนาการชายชราไม่ได้สอนเธอการใช้ดาบหรือการต่อสู้ทางร่างกายในทันทีแต่เขากลับเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนจิตใจ การต่อสู้ที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในเขากล่าวถ้าเจ้าควบคุมจิตใจไม่ได้ เจ้าจะไม่สามารถควบคุมร่างกายของเจ้าได้ ไอรีถูกบังคับให้นั่งสมาธิในห้องเงียบๆเธอรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าความสับสน และความกลัวที่ทับถมอยู่ในจิตใจของเธอแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นชายชราสอนให้เธอรู้จักการควบคุมลมหายใจการปล่อยวางความคิดที่รบกวนใจและการอยู่กับปัจจุบัน หลายสัปดาห์ผ่านไปไอรีดเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอเพิ่มขึ้น เธอสามารถรับมือกับการฝึกฝนที่รุนแรงได้มากขึ้นการต่อสู้กับครูฝึกซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำให้เธอล้มลงอย่างง่ายดายตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เธอสามารถทนทานและตอบโต้ได้ ไอรีดไม่ใช่เด็กสาวผู้ไร้ประสบการณ์อีกต่อไปแล้ว เธอเริ่มกลายเป็นนักรบในแบบที่เธอเองก็คาดไม่ถึง และในคืนหนึ่งหลังจากการฝึกอันยาวนานชายชราหยุดและมองเธออย่างพอใจเจ้าเตรียมพร้อมแล้วเขากล่าวแต่จงจำไว้ศึกที่แท้จริงยังมาไม่ถึง หลังจากหลายสัปดาห์ของการฝึกฝนอย่างหนักไอรีดกลับมาสู่วังด้วยความมั่นใจมากกว่าที่เคยเธอรู้ดีว่าการต่อสู้ที่แท้จริงยังมาไม่ถึงแต่เธอได้เตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ในวันนั้นวังเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและความเคลื่อนไหวของเหล่าทหารและทายาทของพระราชาทุกคนต่างเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมสงครามที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าไอรีดเดินผ่านทางเดินนอที่เต็มไปด้วยขุนนางและนักรบทุกคนต่างมองเธอด้วยสายตาที่แสดงถึงความสงสัยและเหยียดหยามบางคนกระซิบกันถึงข่าวลือเกี่ยวกับลูกของสนมที่กล้ามาเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ แต่ไอรีดไม่หวั่นไหวเธอเดินเข้ามาในห้องประชุมที่มีพระราชาและพี่น้องทั้งหมดอยู่พร้อมหน้า ลูเซียนพี่ชายคนโตยืนอยู่ที่หัวโต๊ะเขาสวมชุดเกราะทองอารามที่แสดงถึงตำแหน่งและอำนาจของเขาลูเซียนมองไปที่ไอรีดด้วยสายตาเย้ยหยันเช่นเคยเขาเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เคยเห็นค่าของเธอและวันนี้ก็ไม่ต่างจากเดิม เจ้าไม่ควรมาอยู่ที่นี่ลูเซียนเอ่ยขึ้นทันทีที่ไอรีดก้าวเข้ามาในห้องนี่เป็นที่สำหรับนักรบไม่ใช่ที่สำหรับลูกของสนมผู้ไร้ค่า ไอรีสอบตากับเขาอย่างแน่วแน่เธอไม่ตอบโต้อย่างรุนแรงแต่เพียงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ข้าถูกเรียกมาโดยพระราชาข้ามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่เช่นเดียวกับท่าน ลูเซียนหัวเราะเบาๆเจ้าคิดหรือว่าการฝึกเพียงไม่กี่สัปดาห์จะทำให้เจ้าเทียบกับข้าได้ข้าใช้ชีวิตทั้งหมด ในการฝึกศิลปะการต่อสู้ข้าเป็นนักรบที่แท้จริงและเจ้าจะไม่มีวันไปถึงจุดนั้น ไอรีดไม่ตอบคำพูดที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันของเขาเธอรู้ดีว่าการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเธอไม่ใช่เรื่องของการพูดแต่เป็นเรื่องของการกระทำการประชุมสงครามเริ่มขึ้นพระราชากล่าวถึงสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นและสถานการณ์ในดินแดนที่อยู่รอบอาณาจักรเขาอธิบายถึงศัตรูที่อันตรายซึ่งมีกองทัพขนาดใหญ่และแม่ทัพที่มีชื่อเสียงด้านความโหดเหี้ยม ข้าจะส่งทายาททุกคนไปยังสมรภูมิเพื่อพิสูจน์ความกล้าและความสามารถพระราชากล่าวศึกนี้จะเป็นโอกาสของพวกเจ้าทุกคนที่จะพิสูจน์ว่าพวกเจ้ามีค่าพอที่จะสืบทอดอาณาจักรนี้ ทุกสายตามองมาที่พี่น้องของไอรีดลูเซียนและพี่น้องอีกสองคนของเขาต่างมีท่าทีมั่นใจพวกเขาฝึกฝนมาตลอดชีวิตเพื่อเผชิญหน้ากับสงครามไอรีดรู้ดีว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าตนเองแต่เธอก็เชื่อในสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ หลังจากที่พระราชากล่าวเสร็จเสียงของไซอัสพี่ชายคนรองก็ดังขึ้นเจ้าจะให้ไอรีดเข้าร่วมด้วยหรือเขาพูดพร้อมกับยิ้มมุมปากเธอแทบจะไม่เคยจับดาบอย่างจริงจัง เธอจะเป็นภาระมากกว่าทหาร พระราชาหันมามองที่ไอรีดสีหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่สายตาของเขากลับแหลมคมไอรีดเจ้าพร้อมหรือไม่ ไอรีดลุกขึ้นยืนร่างกายของเธออาจจะดูบอบบางเมื่อเทียบกับพี่น้องแต่จิตใจของเธอกลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นข้าพร้อมเธอกล่าวด้วยความมุ่งมั่น พระราชาพยักหน้าอย่างช้าๆถ้าเช่นนั้น เจ้าจะได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบ การฝึกซ้อมทางทหารเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมาไอรีดได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมจากทหาร ที่มีประสบการณ์การฝึกครั้งนี้ต่างจากการฝึกส่วนตัวที่เธอเคยทำกับชายชราในปีกลับของวังมันเต็มไปด้วยความเข้มข้นและความท้าทายไอรีดต้องเผชิญหน้ากับนักรบที่มีทักษะสูงและไม่ยอมปราณีแม้ว่าเธอจะถูกมองว่าเป็นทายาทที่อ่อนแอแต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ ในการต่อสู้จำลองครั้งหนึ่งไอรีดต้องเผชิญหน้ากับเดรกหนึ่งในนักรบที่เก่งที่สุดของกองทัพเขามองเธอด้วยสายตาเหยียดหยามก่อน จะกระโจนเข้ามาโจมตีไอรีดใช้ทุกสิ่งที่เธอเรียนรู้เพื่อป้องกันตัวเองแม้ว่าเธอจะล้มหลายครั้งแต่เธอก็ลุกขึ้นทุกครั้งจนกระทั่งเธอสามารถตอบโต้และสร้างความประหลาดใจให้แก่เดรกได้ เมื่อการฝึกสิ้นสุดลงเดรกเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปจากเดิม ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีฝีมือขนาดนี้เขากล่าวแต่เจ้าพิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วว่าเจ้ามีความกล้า ไอรีดพยักหน้าแม้ร่างกายของเธอจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและบาดแผลเล็กน้อยแต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เพิ่มมากขึ้น สงครามที่แท้จริงกำลังรออยู่ไอรีสรู้ว่าการเผชิญหน้ากับศัตรูที่อันตรายนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอพร้อมแล้วที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เธอเชื่อมั่นและที่สำคัญเธอจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเธออีกต่อไป เมื่อวันแห่งสงครามใกล้เข้ามาไอรีสรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ในกองทัพทหารทุกคนต่างเตรียมตัวและตรวจสอบอาวุธของตนเองให้พร้อมสำหรับศึกที่กำลังจะมาถึงไอรีสเองก็กำลังทำความคุ้นเคยกับดาบใหม่ ที่ได้รับมันเป็นดาบที่หนักและยาวกว่าที่เธอเคยฝึกแต่เธอไม่มีทางเลือกเธอต้องพร้อม ในขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวอยู่ในค่ายทหารเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางด้านหลังไอรีส หันไปมองและพบกับลูเซียนพี่ชายคนโตของเธอเขาเดินตรงเข้ามาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันและไม่แยแส เจ้าพร้อมหรือยังลูเซียนถามเสียงดังหรือเจ้ายังคิดจะหนี ข้าไม่หนีไอรีสตอบกลับเสียงเรียบข้าจะสู้ ลูเซียนหัวเราะในลำคอสู้เหรอข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะยืนอยู่ในสนามรบได้นานแค่ไหน ไอรีสไม่ตอบคำพูดเยาะเย้ยนั้นแต่สายตาของเธอแน่วแน่กว่าครั้งไหนๆลูเซียน อาจเป็นพี่ชายที่แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากที่สุดแต่ไอรีสมีบางสิ่งที่เขาไม่มีนั่นคือความตั้งใจและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ วันแห่งสงครามมาถึงทหารของอาณาจักรรวมตัวกันที่ลานใหญ่ หน้าปราสาท เพื่อรับคำสั่งสุดท้ายจากพระราชาเสียงกลองศึกดังขึ้นก้องไปทั่วขุนเขาพระราชายืนอยู่บนแท่นสูงพร้อมกล่าวคำประกาศต่อทหารทุกนาย วันนี้เป็นวันแห่งการพิสูจน์ตนพวกเจ้าทุกคนจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอาณาจักรของเราต้องการความกล้าและความสามัคคีข้าขอมอบหน้าที่นี้ให้แก่พวกเจ้าจงต่อสู้เพื่อเกียรติยศและความอยู่รอดของแผ่นดินของเรา เสียงโห่ร้องจากทหารดังกึกก้องทุกคนต่างเฝ้ารอคอยศึกนี้อย่างใจจดใจจ่อสำหรับไอรีส นี่คือโอกาสครั้งแรกที่เธอจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอสมควรเป็นทายาทไม่ใช่แค่เพียงลูกของสนม สนามรบเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงโห่ร้องของนักรบทั้งสองฝ่ายไอรีสยืนอยู่ในแถวหลังสุดของกองทหารความตื่นเต้นและความกลัวปะปนกันอยู่ในใจของเธอข้างหน้าของเธอคือพี่น้องและนักรบที่มีฝีมือมากมายแต่เธอก็รู้ดีว่าเมื่อสงครามเริ่มขึ้นทุกคนต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด การปะทะครั้งแรกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงดาบกระทบกันดังกึกก้องไปทั่วสนามศัตรูเข้ามาโจมตีอย่างดุเดือดทหารของอาณาจักรต้องรับมือกับการโจมตีที่ไม่หยุดยั้งไอรีสเองต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัวแม้ว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับความโหดร้ายของสนามรบแต่การฝึกฝนและจิตใจที่แข็งแกร่ง ทำให้เธอสามารถปัดป้องการโจมตีได้ ขณะที่ไอรีสกำลังต่อสู้กับศัตรูคนหนึ่งทันใดนั้นเธอก็ถูกผลักล้มลงไปบนพื้นทหารศัตรูยกดาบขึ้นเหนือหัวเตรียมฟันเธอไอรีสรู้ว่าถ้าเธอไม่ทำอะไรในตอนนี้ชีวิตของเธอจะจบลงที่นี่ เธอรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีพลิกตัวและหยิบดาบของเธอขึ้นมาแทงสวนกลับทหารศัตรูตกใจและเสียหลักล้มลงไปไอรีส ใช้โอกาสนั้นลุกขึ้นและปัดป้องกันโจมตีต่อไปร่างกายของเธอสั่น ด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัวแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เธอรอดมาได้แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศึกที่ยาวนาน หลังจากการต่อสู้ยาวนานหลายชั่วโมงทหารอาณาจักรเริ่มเสียเปรียบไอรีสมองเห็นพี่น้องของเธอต่อสู้ดุเดือดอยู่ข้างหน้าลูเซียนยังคงอยู่ในแนวหน้าฟาดฟันศัตรูด้วยความเก่งกาจแต่ในจังหวะหนึ่งเขาถูกล้อมรอบโดยทหารศัตรูหลายคน แม้ว่าลูเซียนจะไม่เคยเห็นค่าเธอแต่ไอรีสไม่อาจยืนดูพี่ชายของเธอถูกทำร้ายเธอตัดสินใจวิ่งเข้าช่วยใช้ดาบของเธอฟาดฟันศัตรูที่ล้อมลูเซียนไว้เธอต่อสู้อย่างดุเดือด โดยไม่คิดชีวิต เมื่อศัตรูถูกขับไล่ออกไปลูเซียนหันมามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้กล่าวขอบคุณแต่เพียงสบตากับเธอเป็นเวลาสั้นๆและพยักหน้าเบาๆไอรีสรู้ดีว่าแม้ลูเซียนจะไม่พูดอะไรแต่เขารับรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่เด็กสาวไร้ค่าที่เขาเคยดูถูกอีกต่อไป เมื่อศึกแรกของไอรีสจบลงเธอยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบที่เต็มไปด้วยความสูญเสียหัวใจของเธอเต้นแรงร่างกายอ่อนล้าแต่เธอรู้สึกถึงชัยชนะในใจตนเองแม้ว่าการเดินทางจะยังยาวไกลแต่วันนี้เธอได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบเธอไม่ใช่เพียงลูกของสนมอีกต่อไปเธอคือนักรบที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเธอเอง เมื่อวันแห่งสงครามใกล้เข้ามาไอรีสรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ในกองทัพทหารทุกคนต่างเตรียมตัวและตรวจสอบอาวุธของตนเองให้พร้อมสำหรับศึกที่กำลังจะมาถึงไอรีสเองก็กำลังทำความคุ้นเคยกับดาบใหม่ ที่ได้รับมันเป็นดาบที่หนักและยาวกว่าที่เธอเคยฝึกแต่เธอไม่มีทางเลือกเธอต้องพร้อม ในขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวอยู่ในค่ายทหารเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางด้านหลังไอรีส หันไปมองและพบกับลูเซียนพี่ชายคนโตของเธอเขาเดินตรงเข้ามาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันและไม่แยแส เจ้าพร้อมหรือยังลูเซียนถามเสียงดังหรือเจ้ายังคิดจะหนี ข้าไม่หนีไอรีสตอบกลับเสียงเรียบข้าจะสู้ ลูเซียนหัวเราะในลำคอสู้เหรอข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะยืนอยู่ในสนามรบได้นานแค่ไหน ไอรีสไม่ตอบคำพูดเยาะเย้ยนั้นแต่สายตาของเธอแน่วแน่กว่าครั้งไหนๆลูเซียน อาจเป็นพี่ชายที่แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากที่สุดแต่ไอรีสมีบางสิ่งที่เขาไม่มีนั่นคือความตั้งใจและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ วันแห่งสงครามมาถึงทหารของอาณาจักรรวมตัวกันที่ลานใหญ่ หน้าปราสาท เพื่อรับคำสั่งสุดท้ายจากพระราชาเสียงกลองศึกดังขึ้นก้องไปทั่วขุนเขาพระราชายืนอยู่บนแท่นสูงพร้อมกล่าวคำประกาศต่อทหารทุกนาย วันนี้เป็นวันแห่งการพิสูจน์ตนพวกเจ้าทุกคนจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอาณาจักรของเราต้องการความกล้าและความสามัคคีข้าขอมอบหน้าที่นี้ให้แก่พวกเจ้าจงต่อสู้เพื่อเกียรติยศและความอยู่รอดของแผ่นดินของเรา เสียงโห่ร้องจากทหารดังกึกก้องทุกคนต่างเฝ้ารอคอยศึกนี้อย่างใจจดใจจ่อสำหรับไอรีส นี่คือโอกาสครั้งแรกที่เธอจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอสมควรเป็นทายาทไม่ใช่แค่เพียงลูกของสนม สนามรบเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงโห่ร้องของนักรบทั้งสองฝ่ายไอรีสยืนอยู่ในแถวหลังสุดของกองทหารความตื่นเต้นและความกลัวปะปนกันอยู่ในใจของเธอข้างหน้าของเธอคือพี่น้องและนักรบที่มีฝีมือมากมายแต่เธอก็รู้ดีว่าเมื่อสงครามเริ่มขึ้นทุกคนต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด การปะทะครั้งแรกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงดาบกระทบกันดังกึกก้องไปทั่วสนามศัตรูเข้ามาโจมตีอย่างดุเดือดทหารของอาณาจักรต้องรับมือกับการโจมตีที่ไม่หยุดยั้งไอรีสเองต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัวแม้ว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับความโหดร้ายของสนามรบแต่การฝึกฝนและจิตใจที่แข็งแกร่ง ทำให้เธอสามารถปัดป้องการโจมตีได้ ขณะที่ไอรีสกำลังต่อสู้กับศัตรูคนหนึ่งทันใดนั้นเธอก็ถูกผลักล้มลงไปบนพื้นทหารศัตรูยกดาบขึ้นเหนือหัวเตรียมฟันเธอไอรีสรู้ว่าถ้าเธอไม่ทำอะไรในตอนนี้ชีวิตของเธอจะจบลงที่นี่ เธอรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีพลิกตัวและหยิบดาบของเธอขึ้นมาแทงสวนกลับทหารศัตรูตกใจและเสียหลักล้มลงไปไอรีส ใช้โอกาสนั้นลุกขึ้นและปัดป้องกันโจมตีต่อไปร่างกายของเธอสั่น ด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัวแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เธอรอดมาได้แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศึกที่ยาวนาน หลังจากการต่อสู้ยาวนานหลายชั่วโมงทหารอาณาจักรเริ่มเสียเปรียบไอรีสมองเห็นพี่น้องของเธอต่อสู้ดุเดือดอยู่ข้างหน้าลูเซียนยังคงอยู่ในแนวหน้าฟาดฟันศัตรูด้วยความเก่งกาจแต่ในจังหวะหนึ่งเขาถูกล้อมรอบโดยทหารศัตรูหลายคน แม้ว่าลูเซียนจะไม่เคยเห็นค่าเธอแต่ไอรีสไม่อาจยืนดูพี่ชายของเธอถูกทำร้ายเธอตัดสินใจวิ่งเข้าช่วยใช้ดาบของเธอฟาดฟันศัตรูที่ล้อมลูเซียนไว้เธอต่อสู้อย่างดุเดือด โดยไม่คิดชีวิต เมื่อศัตรูถูกขับไล่ออกไปลูเซียนหันมามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้กล่าวขอบคุณแต่เพียงสบตากับเธอเป็นเวลาสั้นๆและพยักหน้าเบาๆไอรีสรู้ดีว่าแม้ลูเซียนจะไม่พูดอะไรแต่เขารับรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่เด็กสาวไร้ค่าที่เขาเคยดูถูกอีกต่อไป เมื่อศึกแรกของไอรีสจบลงเธอยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบที่เต็มไปด้วยความสูญเสียหัวใจของเธอเต้นแรงร่างกายอ่อนล้าแต่เธอรู้สึกถึงชัยชนะในใจตนเองแม้ว่าการเดินทางจะยังยาวไกลแต่วันนี้เธอได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบเธอไม่ใช่เพียงลูกของสนมอีกต่อไปเธอคือนักรบที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเธอเอง หลังจากศึกครั้งใหญ่ผ่านพ้นไปไอรีสยืนอยู่บนเนินเขามองลงไปยังสนามรบที่เต็มไปด้วยทหารที่บาดเจ็บ และล้มตายการต่อสู้ในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วแต่ผลกระทบของมันจะคงอยู่ไปตลอดกาลความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ทับถมลงในร่างกายของเธอ แต่ในจิตใจกลับเต็มไปด้วยความภูมิใจเธอได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอไม่ใช่เพียงเด็กสาวผู้ไร้ค่าอีกต่อไป หลังจากศึกนั้นทหารอาณาจักรสามารถขับไล่ศัตรูและปกป้องดินแดนได้สำเร็จแม้จะมีความสูญเสียมากมายแต่ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายต่ออาณาจักรอย่างมากและสำหรับไอริสนี่คือการพิสูจน์ถึงความสามารถของเธอ เมื่อกลับถึงวังทุกคนต่างมองไอริสด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแม้กระทั่งพี่น้องของเธอที่เคยดูถูกเหยียดหยามตอนนี้พวกเขากลับเริ่มยอมรับความแข็งแกร่งที่เธอแสดงให้เห็นลูเซียนผู้ซึ่งเคยเป็นศัตรูทางจิตใจของเธอกลับเปลี่ยนไปเช่นกันแม้เขาจะยังคงเงียบเฉยต่อเธอแต่สายตาที่เขามองเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่มีความเย้ยหยันไม่มีการดูถูกแต่มันคือการยอมรับ เช้าวันหนึ่งพระราชาเรียกไอรีสเข้าพบในห้องบัลลังก์ห้องนั้นเงียบสงบมีเพียงเธอและพระราชาเท่านั้น ที่อยู่ภายในพระราชายืนอยู่หน้าโต๊ะที่เต็มไปด้วยแผนที่และเอกสารเขาหันกลับมามองเธอด้วยสายตาที่คมกริบเช่นเดิม เจ้าทำได้ดีในสนามรบพระราชาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นทางการข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถแต่ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะพิสูจน์ตัวเองได้ถึงเพียงนี้ ไอรีสก้มหน้าเล็กน้อยเป็นการแสดงความเคารพแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายแม้เธอจะได้รับคำชมจากพระราชาแต่มันก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างเธอกับบุคคลที่เรียกว่าพ่อ ข้าทำในสิ่งที่ข้าต้องทำไอริสตอบข้าไม่ใช่แค่ลูกของสนมข้าคือคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ในอาณาจักรนี้ พระราชาหยุดมองเธอเป็นเวลานานก่อนที่จะเดินเข้ามาใกล้สายตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากความเย็นชากลายเป็นความยอมรับที่นุ่มนวล ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นมากกว่านั้นเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเจ้ามีหัวใจที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับข้าและเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้าเหมาะสมที่จะยืนอยู่ในฐานะทายาท ไอริสมองขึ้นสบตากับพระราชานี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกถึงการยอมรับจากบุคคลที่เธอรอคอยมาเนิ่นนาน ในที่สุดเธอก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นทายาทที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ลูกของสนมที่ไร้ค่า ข้าขอบคุณพระองค์ไอริสกล่าวด้วยความซาบซึ้งแม้ว่าเธอจะรู้ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เธอต้องพิสูจน์แต่การยอมรับจากพระราชาในวันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด หลังจากการประชุมกับพระราชาไอรีสเดินออกมาที่ลานกว้างของวังลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของเธอเธอมองไปยังท้องฟ้าที่สว่างไสวและรู้สึกถึงความสงบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังไอรีสหันไปมองและพบกับลูเซียนที่เดินเข้ามาใกล้เขายืนเงียบอยู่ข้างๆเธอสักพักก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้าช่วยข้าในสนามรบเขาพูดเสียงต่ำข้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องพูดคำนี้แต่ข้าขอบคุณเจ้า ไอรีสหันไปสบตาเขานี่เป็นครั้งแรกที่ลูเซียนพูดคำนี้กับเธอแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงความอ่อนโยนมากนัก แต่คำพูดนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าเขาเริ่มยอมรับเธอในฐานะพี่น้อง ข้าไม่ได้ทำเพื่อคำขอบคุณไอรีสตอบข้าแค่ทำในสิ่งที่ควรทำลูเซียนพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะหันกลับและเดินจากไปทิ้งให้ไอรีสยืนอยู่ท่ามกลางลมเย็นที่พัดผ่าน เวลาผ่านไปไอรีสได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอคือทายาทที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่เพียงเพราะสายเลือด หรือสถานะแต่เพราะหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของเธอการเดินทางของเธออาจจะยังไม่สิ้นสุดแต่ตอนนี้เธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอคือหนึ่งในผู้ที่สมควรยืนอยู่ในตำแหน่งทายาทแห่งอาณาจักร ในที่สุดไอรีสก็ได้พบกับสิ่งที่เธอตามหามาตลอดการยอมรับและความเคารพจากทั้งอาณาจักร